สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง มากินสปาเกตตี้ สปาเกตตี้เป็นข้าวซอยนะพี่น้องนะ นะคะเส้นสปาเกตตี้ของยายก็ มีแล้วนะ เครื่องเคียงก็มี ผักชี หัวหอมใส่ลงไปเลยพี่น้อง หัวหอม แม่ก็ถั่วงอก มาเด้อพี่น้อง กินกับยายไทยไทยพี่น้องแล้วก็ ผักกาดดองค่ะ นี่คือเครื่องเคียงของข้าวซอยนะพี่น้องนะ ต้องมีถั่วงอกมีหัวหอมมี ขาดอยู่อย่างเดียวยายไม่มีก็คือเกี๊ยวทอดเกี๊ยวแห้งทอด เนาะเพราะมันไม่มีก็คือไม่ได้ใส่ ส่วนแล้วก็พริกพี่น้องพริกนี่ขาดไม่ได้นะคะคือพริกคั่ว คั่วในน้ำมัน ที่ต้องใช้วิธีทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ มะนาวพี่น้องนี่ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเราพูดถึงอะเห็นไหมคะ ก็จะโอเค ก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่า เสร็จแล้วเราก็ เขาเรียกอะไรอะ เราก็จะราดน้ำ ที่ร้อนๆมันก็จะประมาณนี้นี่คือข้าวซอย กับยายไทยๆเห็นไหมคะก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เราจะเติมน้ำเนาะ เราก็จะ มะนาวออกก่อนพี่น้องก็จะได้กินให้อร่อยเพราะฉะนั้นก็ใส่ไก่ใส่หมูอะไรก็ว่ากันไปพี่น้อง เราก็จะทำนี่ให้มันร้อนนิดนึง แล้วก็เตรียม ที่จะ กิน ข้าวซอยกับยายไทยๆเด้อพี่น้องวันนี้ข้าวซอยจ้ะ ค่ะน้ำเริ่มเดือด น้ำเริ่มเดือดยายก็จะใส่แบบนี้พี่น้อง นี่น้ำกำลังเดือดโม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 นี่พี่น้องเห็นไหมคะ กินร้อนๆนี่ใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ นี่เลยพี่น้องจ๋า ปิดไฟเลยค่ะ เราก็จะได้ข้าวซอยที่อร่อยอร่อย แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะเรียบร้อย ได้ แบบนี้ค่ะ โอเคนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วข้าวซอย ยายไทยๆพี่น้อง เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะข้าวซอยกับยายไทยๆนะคะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป จากยายไทยๆนะคะข้าวซอยกับยายไทยๆเด้อ